Siu.
สวัสดีทุกคนผู้เล่นชาว เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาในการเจอบอทหรือว่าโปรในโหมด FUT Champ ที่เราเล่นๆกัน แล้วก็น่าจะหัวร้อนตรงที่ มันมันครองบอลเก่งเล่นดีเหลือเกิน เพราะบางทีเราไม่ชนะหรือว่าเราก็เสียเกมไปฟรีโดนเตะออกอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมมีเทคนิค หรือว่าเป็นวิธีแก้ทางมันโดยการเตะมันออกแล้วเราก็เก็บ win ได้ฟรีๆนะครับ ก็วิธีการสังเกตเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นเป็นคลิปให้ดูก็คือมันจะไม่มีลูกศรบนหัวมันนะครับ มันไม่เหมือนกับการที่เราเล่นอยู่กับคน ถ้าการอยู่กับคนเนี่ยมันจะมีลูกศรแต่ว่าถ้าเราเจอโปรหรือว่าบอทเนี่ยมันจะไม่มีลูกศรเหมือนเราเล่น squad battle ปกติเลย ก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแก้กัน โอเคสำหรับวิธีการแก้เนี่ยก็คือเราเนี่ยสมมุติว่าเรายิงได้ปุ๊บให้เราพอเราขึ้นนำนะ ถ้าเราขึ้นนำหรือว่าเราแบบกดเจอมันอะแต่ว่าไม่อยากเล่นอะก็ทำวิธีแบบเดียวกัน แต่ว่าถ้าเราขึ้นนำได้ แล้วเราอยากจะเตะมันออกเนี่ยแล้วเราเราก็ได้ win ฟรีๆเนี่ยให้เรากด pause เกมพอกด pause เกมเนี่ยแล้วก็กด อาร์ สอง ปึ๊บขึ้นมาให้เป็นขึ้นหน้านี้ พอมันขึ้นหน้านี้เนี่ยให้เราเลื่อนไปทีนึง ให้มันอยู่หน้านี้แล้วเราก็ปล่อยค้างไว้เลย รอสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิก็ บอทเนี่ยมันก็จะเตะถูกเตะออกจากเซิร์ฟไป แล้วเราก็ได้ win ฟรีเหมือนมันเด้งออกจากเกมอ่ะ ก็วิธีการนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง พี ซี พี เอส ใช้ได้หมดเลยใน Play ก็ใช้ได้ ส่วนตัวอย่างเนี่ยมีเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ ร้านขายคอยราคาถูกก็ขอแนะนำ สิบห้า คอย Thailand Shop นะครับ ก็ติดต่อไปได้ใช้โค้ด Amejin สามารถได้รับคอยเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน ว้าว บอท ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย อี เอ ส่งบอทมาให้ตบ โอเค คิดดี้ใส่แม่ง นี่นะ ใครเจอบอทใครเจอบอท ยิงนำปุ๊บ กดสตาร์ท อ่า สตาร์ทเสร็จ กด อาร์ สอง แล้วก็เลื่อนมาทีนึง แล้วก็รอ รอไม่ทำอะไร เดี๋ยวมันเด้งหลุดไปเอง แล้วเราก็ได้ win ฟรี แบบ คนจริง เราไม่เล่นจบ โกงมาโกงกลับ เรียบร้อย ง่าย มาอีก มาอีก มาเถอะวะ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างที่มีขึ้นให้ดูเมื่อกี้สำหรับใครที่อยากได้เทคนิคอื่นๆ หรือว่าแผนหรือว่าตัวนักเตะรีวิวตัวไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ข้างล่างนะครับ ก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ